สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องผู้ชายไทยกันดีกว่าทุกคน จริงๆแล้วเนี่ยไอ้เรื่องนี้ผมคิดว่ามันตีความได้หลายอย่างนะครับ คือมันได้มีสถิติที่ถูกเก็บมาโดยดูเล็กแล้วก็โพลหลายๆโพลที่เขาเอามารวมกันนะครับผมเป็นโพลที่พูดถึง อัตราว่าผู้ชายในแต่ละประเทศเนี่ยเขายอมรับกันขนาดไหนว่าพวกเขาเนี่ยเคยนอกใจภรรยาตัวเอง ซึ่งคนที่ไปถามเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นผู้ชายที่แต่งงานแล้วเท่านั้นนะครับ ก็ไปถามกันมาเนี่ยปรากฏว่าเฮ้ยประเทศไทยของเราอะ ติดอันดับหนึ่งเลยนะครับ แปลว่าคนไทยเนี่ยนอกใจ เก่งที่สุดในโลกเลยหรือเปล่า วันนี้แหละเราจะมาเจาะเรื่องนี้กัน เรามาเริ่มกันก่อนละกันว่าโพลนี้เนี่ยมันสื่อถึงอะไรได้บ้าง อย่างแรกเลยนะครับเขาก็จะสื่อว่าผู้ชายที่แต่งงานแล้วนอกใจกันมากน้อยขนาดไหน แล้วก็มาจำแนกกันแต่ละประเทศ ซึ่ง 10 ประเทศ 10 อันดับแรกเลยเนี่ยเริ่มกันที่ฟินแลนด์กับอังกฤษนะครับเท่ากันนะครับผมอันดับ 10 กับอันดับ 9 เนี่ยอาจจะต่างกันที่จุดเปอร์เซ็นต์เล็กน้อยแต่อยู่ที่ 36% จากจำนวนผู้ชายที่ไปถามมา และย้ำว่าผู้ชายที่ไปถามมาเนี่ยต้องเป็นผู้ชายที่แต่งงานแล้วนะก็คือเป็นผู้ชายที่โตแล้ว จากนั้นเองนะครับผมในอันดับ 8 เนี่ยเป็นสเปนอยู่ที่ 39% ครับเบลเยียมตามมาในอันดับ 7 อยู่ที่ 40% นอร์เวย์ตามมาในอันดับ 6 อยู่ที่ 41% และฝรั่งเศสในอันดับที่ 5 43% เยอรมันอันดับที่ 4 45% อิตาลีอันดับที่ 3 45% เท่ากันครับและอันดับที่ 2 เดนมาร์ก 46% อันดับที่ 1 ไทยเรานั่นเองครับ 51% มากกว่าครึ่งหนึ่งจากกลุ่มที่ไปถามมาเนี่ยยอมรับว่าตัวเองนั้นเคยนอกใจภรรยาตัวเองครับทีนี้เรามาดูกันว่ามันแปลว่าไทยเราเนี่ยเฮ้ยเจ้าชู้สุดในโลกเลยหรือเปล่านะครับผมคิดว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้น เพราะว่าในหลายๆประเทศเนี่ยเขาก็อาจจะมีวัฒนธรรมอีกแบบหนึ่งคนไทยเราเนี่ยอาจจะแอบนอกใจไงหรือบางคนอาจจะบอกว่าไปซื้อบริการทางเพศนี่ก็นับถูกไหมแต่เอาเป็นว่าคนไทยเนี่ยยอมรับว่าตัวเองนอกใจภรรยานะครับผมในหลายๆประเทศที่ขึ้นชื่อเรื่องการนอกใจเนี่ยก็ไม่ได้ติดมาเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอเมริกาเองญี่ปุ่นอย่างเงี้ยนะครับเขาก็บอกว่าผู้ชายญี่ปุ่นเนี่ยบางคนน่ะภรรยาให้ไปซื้อกินได้เลยอันนั้นเขาอาจจะไม่นับว่าตัวเองนอกใจหรือว่าหลายๆประเทศเนี่ยเขาอาจจะไม่ซื่อสัตย์ไงเขาก็แค่ไม่ตอบป่ะวะมีคนไปถามเขาว่า คุณเคยนอกใจภรรยาตัวเองหรือเปล่าใครแม่งจะบ้าตอบอะถ้าแบบเราแบบไม่รู้จักเลยถูกป่ะเฮ้ยเดี๋ยวมันแอบเอาข้อมูลเราไปทำอะไรหรือเปล่ามันก็คงมีคนจะคิดแบบนี้แล้วก็ตอบข้อมูลที่ไม่เป็นจริงออกมานั่นเองนะครับผมตรงนี้ก็ตีความได้ว่าหนึ่งเลยหนุ่มไทยเจ้าชู้ 2 หนุ่มไทยซื่อสัตย์ทำจริงยอมรับจริงยืดอกลูกผู้ชายนะครับผมผิดจริงกูก็ยอมรับจริงมันก็ตีความแบบนี้ได้เหมือนกันถูกไหมแต่ถามว่าคนไทยเนี่ยมีปัญหาการนอกใจเยอะไหมผมก็มองว่ามันก็อาจจะแล้วแต่สังคมแล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ผู้คนที่เราอยู่ด้วยแล้วกันบางกลุ่มเนี่ยอาจจะไม่มีใครนอกใจกันเลยก็เป็นไปได้ถูกไหมในอีกแก๊งหนึ่งเนี่ยไลฟ์สไตล์แบบหนึ่งอะแม่งนอกใจทุกคนเลยมีไหมมีนะครับผมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยผมคิดว่าไอ้โพลเนี่ยมันคงไม่ได้สื่อออกมาได้ทั้งหมดหรอกว่าคนไทยเนี่ยมันขี้นอกใจมากที่สุดในโลกแต่มันก็คงจะสื่อได้ในระดับหนึ่งว่าในไทยเนี่ยก็มีกลุ่มคนแบบนี้อยู่มีคนที่มีพฤติกรรมแบบนี้อยู่เพราะว่ามันก็อยู่ด้วยถูกไหมว่าไอ้โพลเนี้ยมันถูกทำที่สถานที่ไหนแล้วก็โพลนี้เองเนี่ยมันเป็นเหมือนการรวมหลายๆโพลเข้ามาด้วยซ้ำไปนะครับมันก็เลยทำให้ความแม่นยำเนี่ยอาจจะไม่ได้มีอะไรเท่าไหร่แต่มันก็เป็นเหมือนข้อมูลที่พยายามจะเก็บกันมาเป็นข้อมูลที่น่าสนใจก็แล้วกันนะคิดแบบนี้ผมว่ามันน่าจะเห็นภาพมากที่สุดเพราะจะไปสรุปเลยว่าอ๋อจากโพลนี้เนี่ยแปลว่าคนไทยเนี่ยนอกใจอันดับหนึ่งของโลกเลยใช่หรือเปล่ามันคงจะไม่ได้แบบนั้นนะครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับผมที่เราได้นำมาฝากท่านผู้ชมทุกคนกันยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้ากับรายการ Mystery World หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับ
ก่อนจะจากกันในวันนี้เนี่ยนะครับผมเองเนี่ยนะครับก็รู้ดีว่าคนที่ชอบดู Mystery World อย่างช่องเราเนี่ยเราก็ต้องชอบหาความรู้อยู่แล้วถูกไหมแล้วทีนี้เองเนี่ยโลกณปัจจุบันเนี่ยนะครับผมมันก็เคลื่อนที่เร็วมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเองก็อยากให้ทุกคนเนี่ยอย่าหยุดที่จะเรียนรู้แล้วก็อย่าหยุดที่จะหา skill ใหม่ๆนะครับผมวันนี้เองเนี่ยก็เลยมีเว็บหนึ่งมาแนะนำนะครับเป็นเว็บคอร์สเรียนออนไลน์ที่เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ที่น่าสนใจมากๆนั่นก็คือ Future Skill นั่นเองนะครับผมมีทั้งเรื่องของแบบ Business นะครับอยากหาทำธุรกิจก็มีเรียนเหมือนกันนะครับผมหรือ Creative เนี่ยอยากรู้ตัดต่อวิดีโอเป็นยังไงวาดรูปทำยังไงทำ 3D ยังไงก็ลองไปดูได้นะครับผมแล้วก็ถ้าอยากเรียนเรื่องการเขียนโค้ดเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็มีคอร์สฟรีให้ลองเรียนด้วยแต่ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมเฮ้ยรู้สึกว่าอยากจัดเลยเนี่ยนะเราก็มีโค้ดมาให้ด้วยนะครับผมเป็นโค้ดลด 50% เลยนะครับสำหรับแพ็กเกจบุฟเฟ่เนี่ย1ปีคุณจะเรียนกี่คอร์สก็ได้เอาเท่าที่คุณไหวนะครับผมแต่อย่าหักโหมเกินไปไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะ burnout นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเรียน1ปีนะครับผม 9,948 บาท ถ้าใช้โค้ดของเราเนี่ยเหลือเพียง 4,974 บาทกับโค้ด AFFX แล้วก็ตามด้วยคำว่า mystery นะครับผม MYSTERY แล้วก็ตามด้วย W นะครับผมใส่เข้าไปเนี่ยนะครับหรือว่ากดที่ลิงก์ด้านล่างอยู่ใน description เลยก็ได้จะได้ไม่ต้องมาใส่เองนะครับแล้วก็มีอันนึงถ้าแบบโอ้ยอยากเรียนแค่บางอันไม่ต้องบุฟเฟ่ก็ได้เนี่ยก็คือโค้ด AFFX MYSTERYW แล้วก็1นะครับผมอันนี้สำหรับซื้อคอร์สปกติที่จะซื้อแบบคอร์สใดก็ได้คอร์สหนึ่งเนี่ยมันลดอะไรเท่าไหร่ไม่รู้แต่ถ้าใส่โค้ดนี้ไปด้วยหรือกดตามลิงก์ข้างล่างก็จะลดเพิ่มอีก100เลยนะครับผมก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ